สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดรวมๆนะลูกค้าคะเป็นงานญี่ปุ่น MIX-JP นะคะ เป็นงานญี่ปุ่น MIX-JP เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะ น้ำหนัก สองร้อย กิโลค่ะลูกค้าค่ะ คิดเป็นกิโลกิโลละ หกสิบ บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการอ่าสิบสาม สิบสี่ บาทนะคะ
จำนวนชิ้นประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้นต้นทุนประมาณสิบเจ็ดบาทนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะประมาณ สิบเจ็ด บาท ต้นทุนต่อชิ้น สิบเจ็ด บาทนะคะ ตกต้นทุน
อ่ะ
สิบเจ็ด บาทค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตรอลูกค้านิดนึง ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองลูกค้าจ๋าอยู่ชั้นสองรอบที่แล้วไม่พอขาย
ค่ะ จ้า
รอบนี้มีมาเพิ่มเติมอีกแล้ว
มาแล้ว
แบกใหญ่มากลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ
ใหญ่จริง
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง แต่ราคาของเราทำไมคุ้มจัง
ค่ะ
คิดเป็นโลโลละ
โอ้โห
หกสิบบาทเท่านั้น ตกต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
สิบเจ็ด บาท
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลักสิบเท่านั้นลูกค้า
ต้นทุนหลัก สิบเท่านั้นลูกค้า
เอา
ต้นทุนหลักสิบเท่านั้น
หลักสิบ อ่ะ ลูกค้าจ๋าในหนึ่ง big bag นี้มีรวมทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าจ๋าเสื้อมีมากางเกงมีมากระโปรงมีมาชุดเดรสมีมากันนงกันหนาวมีคละมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเป็นรวมๆเด็กมีมาผู้หญิงมีมาผู้ชายมีมา
ค่ะ มาค่ะมาค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
ซื้อสองแบ็คนะ
จ้ะ
ซื้อสองแบ็คได้ลดเลยทันทีลูกค้าจ๋า หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ได้เป็นสมาชิกบัคด้วย แต่ว่าช่วงนี้นะปลายฝนต้นหนาว
ยังไงคะพี่แอลคะ
เพราะหมวดนี้มีกันหนาวปน
อุ๊ย
มีแฟชั่นมา
ค่ะ
มีเด็กจ้าผู้หญิงจ้า
ค่ะ จ้า
ผู้ชายจ้า
จ้า
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆ
ค่ะ
ต้นทุนสุดคุ้มเกรด A จัดเต็มต้นทุนค่ะ
ค่ะ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นจ้า ลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบเท่านั้น ลูกค้าจ๋าในหนึ่ง big bag นี้นะคะ มีทุกอย่างเลย เหมาะกับการเปิดตลาดใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าขายอยู่แล้วก็เหมาะเหมือนกัน เพราะว่าลดต้นทุนซักรีดค่ะ
ค่ะ
ผ้ามาแบบว่าพับมาเรียบร้อยมาก
ค่ะ
ผ้าพับมาเรียบร้อยมาก ลูกค้าจ๋ามาแบบสะอาดมากนะคะ
มาเป็นชั้นๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
คือพับตอนนี้ลูกค้าจ๋าผ้ามาตอนนี้นะ พับมาค่ะ
ค่ะ
พับมาค่ะ
ค่ะ
พับมาลูกค้าจ๋าพับมาเรียบร้อยมาก
อ่า ค่ะ
พับมาเป็นชั้นๆเลยลูกค้าจ๋าคือพับมาเรียบร้อยมาก ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำเรื่องราคาอีกรอบแบ็คนี้ในราคา
จ้า
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ
มีทุกอย่าง เหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่เคยขาย
ค่ะ
เหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าอยากเปิดตลาดใหม่เหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าขายช่วงอากาศเย็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าในนี้มีทุกอย่างเลย ลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้
ค่ะ ค่ะ
เสื้อยืดลูกค้าขายสามตัวร้อยก็ได้กางเกงยีนลูกค้าขายตัวละแปดสิบก็ได้
ได้ค่ะ ได้จ้ะ
เป็นเสื้อกันนงกันหนาวแบบนี้ลูกค้าขายตัวละร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เดือนเดือนไหนคะเดือนเก้าแล้ว
อ่าเดือนเก้าค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหน้าหนาวของเราใกล้จะมาแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าซักรีดไว้รอหรือพร้อมขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะ
ค่ะ
F ก่อนได้ก่อนแบ็คนี้ใหญ่มาก
ค่ะ
ใหญ่จริงแล้วก็คุ้มมาก
ค่ะ
แล้วก็คุ้มมากลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นหลักสิบ
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาท เยี่ยมแบบนี้ลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้
ป๊า ด ได้ค่ะ
กระโปรงกางเกงกางเกงกระโปรงแบบนี้สามารถทำราคาได้
จ้า
ต้นทุน สิบเจ็ดบาทขายหนึ่งร้อย
ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ
ต้นทุน สิบเจ็ด บาทขายหนึ่งร้อยยี่สิบต้นทุนสิบเจ็ดบาทขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บางตัวสามารถเอาไป match ใส่กันได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาอย่ารอช้า แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าคือคุ้มนะ ถ้าขายใหม่หรือขายประจำอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคว้ามาเลยนะคะไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S มีคละเคล้ามาลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในหนึ่ง Big Bag เราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็นเสื้อกี่ตัวกางเกงกี่ตัวกระโปรงกี่ตัวหรือจะเป็นแบบว่าหมวดกันหนาวกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆ รวมๆ
จ้ะ
คุ้มมากลูกค้าจ๋ารวมๆคุ้มมากนะลูกค้าคะสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ
เป็นวันจันทร์ที่สดใสก็ว่าได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากแนะนำ
ใช่ค่ะ จ้ะ
คุ้มมากแล้วเป็นรวมๆด้วย
ใช่
แล้วรอบหน้านะขายอะไรดีมาสามารถแยกประเภทได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
กางเกงขายดีเอากางเกงกระโปรงขายดีเอากระโปรงลูกค้าจ๋าหรือขายหมวดนี้ดีก็สามารถเอาหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะมากผ้าใหม่สะอาดลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญต้นทุนหลักสิบเท่านั้นลูกค้าจ๋าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นต่อตัวนะคะลูกค้าสามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากอ่ะเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยหมวดนี้เป็น
ค่ะ
MIX-JP
ค่ะ
Mix หมายถึงรวมๆค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างนะ
จ้ะ
ถามหากระโปรงมีมา
มาค่ะ
ถามหาเสื้อมีมา
มาค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ส่วนมากจะเน้นเป็นประมาณไซส์ M เป็นหลักนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
M จะเยอะๆนิดนึงเพราะว่าหมวดนี้เป็นงานญี่ปุ่นแต่ความใหม่ไม่เป็นรองค่ะความสวยอันดับหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ค่ะ
ถ้าประกวดนะได้ที่หนึ่งลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้
โอ้
ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ละแบ็คราคาไม่เท่ากันนะลูกค้าจ๋าแต่ให้คิดเป็นกิโล
จ้ะ ค่ะ
โลละหกสิบบาทให้คิดเป็นตัวตัวละประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด บาทป้า
ใช่ค่ะป้า
สิบเจ็ด สิบแปด บาท
อ่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทพี่แอ๋วค่ะสิบเจ็ดบาทได้แบบว่าสวยๆยั่วๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าตัวนี้สามารถทำราคาได้เลยลูกค้าขายตัวละร้อยก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ร้อยห้าสิบก็ได้
ได้จ้ะ
ลูกค้าจ๋าหรือไปเร็วตัวละร้อยทางร้านก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะแต่แบรนด์เยอะอยู่นะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะผ่านไปเร็วๆนิดนึง
ค่ะ จ้ะ
แบรนด์ จี ยู มีมา Uniqlo มีมาดิสนีย์มีมา
มาค่ะมาค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากอ่ะอันนี้เราขออนุญาตดูค่ะ บางตัวเขายังมาเป็นชั้นๆเลย
ค่ะ
เป็นตับๆเป็นชั้นๆเป็นเอี๊ยมอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าดูค่ะเอี๊ยมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
เอี๊ยมสไตล์แบบนี้ต้นทุนหลักสิบ
ค่ะ
บางตัวลูกค้าจ๋าขายได้เป็นหลักร้อย
จ้ะ
บางตัวลูกค้าจ๋าขายได้เป็นหลักสองสามร้อยเพราะหมวกนี้รวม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 ๆนะ เปิดร้านได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าเปิดร้านจริงๆ
ค่ะ
เราแนะนำให้สอง big bag
ใช่ค่ะ
พอดีพองามนะคะลูกค้าค่ะถือว่าพอดีพองามนะคะ
พี่แอ๋วค่ะสิบเจ็ดบาท
ได้เลย
สิบเจ็ด บาท ลูกค้าจ๋าได้เป็นโค้ทตัวยาวแบบนี้
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋าสิบเจ็ด บาทเอาไปไลฟ์ขาย เอาไปโพสต์ขาย ลูกค้าจ๋าถึงแม้แบบว่าอ่าใส่ไปเที่ยวหรือก็ได้นะคะ ช่วงนี้แต่ละจังหวัดเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ค่ะ เริ่มเปิดแล้วนะ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ภาคเหนือของเราก็เปิดแล้วนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อ่ะ
ทยอยเปิดเรื่อยๆแล้วนะคะอ่ะ
ต้นทุน ใช่ค่ะ ป้าชอบต้นทุนน่ะ
สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาท
ค่ะ
อุ้ยน่ารักแท้สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดบาทมีกางเกงค่ะสิบเจ็ด
เอา ค่ะ
สิบแปดบาทมีกระโปรงค่ะ
จ้ะ
อย่ารอช้าลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนขายก่อนได้เปรียบนะ
ค่ะ
หรือว่าจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบัค
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ให้เน้นย้ำนะ เราเน้นย้ำบ่อยมาก
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าคุณภาพของเราเกรด เอ
ค่ะ
นะลูกค้าคะคิดเป็นโลโลละหกสิบบาท ตกต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าจ๋าสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดบาท แต่เราไม่ได้การันตีรวมๆเนาะขออนุญาตเป็นรวมๆเพราะว่า
ค่ะ
บางแบ็คน้ำหนักอาจจะเป็นแบบว่ากันหนาวเยอะต้นทุนอาจจะเพิ่มนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ แต่ละแบ็คเราไม่ได้ระบุนะคะ ว่าจะได้เป็นกันหนาวกี่ตัวนะคะ เสื้อกี่ตัวชุดเดรสกี่ตัว
ค่ะ
แต่ว่าชอบมากค่ะพี่แอ๋วค่ะสิบเจ็ดบาท
ได้หมดเลย
ได้เป็นชุดเดรสสีดำป๊าด
ได้หมดเลยดูค่ะ ได้หมดเลย
อ่ะสิบเจ็ดบาทต่อตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มมาก คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีที่นี่ที่เดียว
จ้ะ
นะนะคะลูกค้าค่ะมีที่บักที่นี่ที่เดียวนะคะนะคะลูกค้าค่ะโอ้นะคะลูกค้าลูกค้าค่ะ
เอาแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาแต่เช้าเลยอา Uniqlo จ้า
ค่ะ
จี ยู ยังมาลูกค้าจ๋าแต่คาร์ดิแกนนี่ใส่ได้ทั้งปีนะ
มาค่ะ จ้ะ
เสื้อยงเสื้อยืดลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ทั้งปีนะลูกค้าค่ะอ่ะนะคะ
ยังไงคะ
หอบมานิดนึงโกยมานิดนึงแต่ว่าด้านล่างตากล้องค่ะ
ตอนนี้
เราอยากให้ตากล้องซูมตรงนี้มาก
ค่ะ
เขาจะพับมาเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยสวย
เป็นชั้นๆเป็นแบบว่า
ค่ะ
เป็นแบบว่าก้อนๆเป็นชั้นๆค่ะ
อ่ะ
เป็นประมาณนี้ลูกค้าจ๋าเป็นก้อนๆเราไม่อยากรื้อของลูกค้าเยอะเลย
ขออนุญาต ป๊า ด เดี๋ยวหนูอยากใส่ตัวนี้จังเลย
น่ารักจัง
สิบเจ็ดบาทค่ะ ลูกค้าจ๋าทำไมสวยจังเลยตัวนี้ อ่ะ ลูกค้าจ๋าสิบเจ็ดบาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะคุ้มมากดูค่ะ เราไม่อยากแบบว่ารื้อของลูกค้าเลย
ค่ะ
มาแบบว่าเป็นชั้นๆเลยค่ะลูกค้าค่ะอ่ะท่อนล่างบ้างท่อนบนมีมาท่อนล่างมีมานะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ซี เอฟ เป็น big bag นี้ก็ได้นะคะ หรือจะรับเป็น
ค่ะ
bag ใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลกรัมละหกสิบบาทเท่ากัน แต่ละ bag นะคะ น้ำหนักอาจไม่เท่ากันนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋า
ค่ะให้คิดเป็นกิโลเนาะ
ค่ะ
บางตัวแบบบางแบ็คอาจจะต้นทุนไล่เลี่ยกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ได้ต่างกันมากนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีมาหมดค่ะท่อนลงท่อนล่างค่ะ เสื้อเดทมีมาหมดค่ะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางตัวจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด
อันนี้ สโมสรอิตาลีไหมคะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะอันนี้ของยี่ห้อด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์กีฬา
ค่ะ ค่ะอาจมีบ้างค่ะลูกค้าจ๋าห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
จ้ะ
ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ เสียหายเปื้อนดำชำรุดเอาไปซักเอาไปรีดลูกค้าจ๋ามีบ้างกระดุมหายลูกค้าจ๋าอาจมีบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะ หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆนะคะลูกค้าคะเป็นแฟชั่นรวมก็ว่าได้เป็น MIX-JP นะคะ เป็นงานอ่าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หมื่นสองพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สองร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆสิบเจ็ดบาท สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ